ผมแบรนด์ Summer Camp รุ่น 12
ดิฉันแบรนด์ Summer Camp รุ่น 16
ผมแบรนด์ Summer Camp รุ่น 5
มาเตรียมพลังสมองให้พร้อมโค้งสุดท้ายก่อนสอบ
สรุปเนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคจำแม่น คิดเร็ว จากยอดติวเตอร์ทุกวิชาตลอดเดือนกันยายนนี้ ทุกภาคทั่วประเทศ และเพิ่มพลังสมองให้แน่นขึ้น กับโครงการ BRAND'S Summer Camp ออนไลน์ คลิกเลย
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า เนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน การสั่ง
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ส่วนในข้ออื่นที่พี่เก่งให้เรานะครับต้องกลับไปดูนะต้องกลับไปทำนะครับเพราะพี่บอกแล้วพี่คัดมาแล้วนะพวกนี้คือข้อที่พี่คัดมาแล้วนะครับ ถัดมาครับมาดูแนวที่2อันนี้จดเสร็จแล้วนะใครยังไม่เสร็จครับยกมือ ต้องจดให้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าพี่อยากให้เราได้เยอะๆนะเพราะตอนนี้นี่ ไม้สุดท้ายของพวกเราแล้วนะต้องเร่งเลยนะครับเหลือ10วัน โอเคนะครับ คราวนี้มาดูครับแนวที่2แนวที่2แคลคูลัสครับ จดเลยครับ อันนี้คือที่ออก จะมีเรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันมีเรื่องอนุพันธ์ มีเรื่องกฎลูกโซ่ มีเรื่องความชันเส้นโค้ง ค่าสูงสุดและต่ำสุดสัมพัทธ์ แล้วก็การอินทิเกรต นะครับการหาพื้นที่ใต้กราฟจดเลย ไปอ่านแนวนี้เลยครับถ้าตอนนี้บอกจะต้องทำอะไรบ้างครับสำหรับเลข พี่ว่าวันนี้เอาที่พี่บอกไปทั้งหมดเนี่ยไปทำก่อน นะ50ข้อรวมแนวข้อสอบพวกนี้นะครับแล้วถ้าเหลือเวลาข้อที่เหลือนะครับที่ทางแบรนด์จัดมาให้เรานะครับนะอุตส่าห์ทำหนังสืออย่างดีมาให้เราเนี่ยก็กลับไปทำให้หมดเลย ยิ่งทำได้หมดเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ มาดูอันแรกสุดครับ ความต่อเนื่องและฟังก์ชัน สำหรับความต่อเนื่องฟังก์ชันเนี่ย หัวใจหลักของตัวนี้คืออะไร ขอว่าความต่อเนื่องฟังก์ชันคือ เราต้องรู้ว่าสมมติว่าเราต้องการรู้ว่าที่จุด A เนี่ย มันมีความต่อเนื่องและฟังก์ชันไหมมันสามารถบอกได้ก็ต่อเมื่อ fa ก็คือแทน x ด้วย a เข้าไปสมมติว่าที่จุด 2 ที่จุด x เท่ากับ2ก็คือ f 2มันจะต้องมีค่าแล้วค่านั้นเนี่ยจะต้องเท่ากับลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a จริงๆแล้วการเขียนถ้าเป็นตามนิยามเขาจะเขียน x เข้าใกล้ a ทางลบ x เข้าใกล้ a ทางบวกแต่ทั้งคู่มันเท่ากันแล้วเนี่ยมันคือ x เข้าใกล้ a นั่นเองนะครับแล้วถ้าหาค่าได้2ตัวนี้ต้องเท่ากันอันเนี้ยถึงเรียกว่าความต่อเนื่องและฟังก์ชัน นะครับ อันนี้คืออันแรกนะต้องรู้ตัวนี้เลยนะครับ หัวใจหลักของเรื่องความต่อเนื่องและฟังก์ชัน อันที่2ครับอนุพันธ์อนุพันธ์เนี่ยมันก็คือ อะไรครับ dy by dx หรือเขียนอีกแบบหนึ่งคือ f dash x นั่นเอง อันนี้ต้องรู้เลยนะครับ dy by dx หรือ f dash x อันนี้คืออนุพันธ์ แล้วตัวที่ต้องรู้และเป็น the must เลยก่อนที่ไปทำ diff อย่างอื่นต้องรู้ตัว diff x ยกกำลัง n ครับ มันจะเท่ากับ nx ยกกำลัง n ลบ1แล้วก็ diff x น้องอาจจะไม่เคยโดยธรรมชาติน้องจะไม่คุ้นเคยตัวนี้น้องมักจะไปจำ diff x กำลัง n by dx เท่ากับ nx กำลัง n ลบ1ที่พี่เขียนงี้เนี่ย คือเพื่อที่บอกว่า ต่อให้ <coughs> ตัว x กำลัง n เนี่ยไม่ใช่ x ให้เป็น y ก็ได้ diff y กำลัง n มันก็จะได้ ny กำลัง n ลบ1แล้วก็ diff y ต่อแล้วมันจะหารด้วย diff อะไรก็หารไปเลยอย่างเช่นอันนี้มันต้องหารด้วย diff x ก็หารด้วย diff x มันก็จะตัดไปเอง แต่ถ้าสวมข้างบนมันเป็น diff y ข้างล่างเป็น diff x มันก็จะไม่ตัดมันก็ยังต้อง diff อันตัวถัดไปต่อนะครับอย่างเช่นเป็น dz ก็ต้องเป็น dz by dx ก็ต้อง diff z by dx ก่อน นะครับนะ อันนี้คือตัว diff นะ ที่ต้องรู้ แล้วก็ สามอันนี้ครับ คือตัวที่ อนุพันธ์เขาจะมักจะไปออกก็คือเรื่องของกฎลูกโซ่ความชันเส้นโค้งแล้วก็ค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โดยเฉพาะกฎลูกโซ่ครับเขียนตัวนี้ดีๆนะ fog x เนี่ย จะเท่ากับ f gx คูณกับ g x เนี่ยนะครับอันนี้ที่มักจะเอามาเล่นกันถ้าเมื่อไหร่ออกกฎลูกโซ่เนี่ยถือว่าปีนั้นออกแคลคูลัสค่อนข้างยาก นะครับ นะนี่คืออนุพันธ์นะที่ต้องรู้เลยนะครับ ถัดมามาดูเรื่องอาการอินทิเกรตอินทิเกรตคืออะไรอินทิเกรตก็คืออินทิเกรต เขียนอินทิเกรต f(x) dx นั่นเอง ตัวนี้คือความว่าอินทิเกรต เพราะฉะนั้นตัวที่ the must ที่ต้องรู้เลยครับก็คืออินทิเกรตของ x กำลัง n dx ครับ เดี๋ยว ระหว่างจดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีบางทีอย่าชะล่าใจนะพี่จะมีคำถามแล้วถ้าใครตอบได้นะครับเดี๋ยวจะมีพี่ทีมงานเนี่ยเขาเอาของรางวัลไปแจกด้วยนะครับนะ ถามเลย ใครตอบได้รีบยกมือเลยนะ integrate x กำลัง n dx ได้อะไรครับ ยกมือเลยยกมือแล้วยกมือแล้วพี่ก็จะเข้าไปเอาไมค์ให้ครับ พี่ เห็นไหมครับมียกมืออยู่ integrate x กำลัง n dx ครับ ยกมือสูงๆเลยครับ ถือว่าเราเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะ อยู่ไหนเอ่ย โอเค น้องอะไรคะชื่ออะไรคะ
ส้มโอค่ะ
น้องส้มโอ เรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนสันกำแพงค่ะ
สันกำแพงคนไหนสันกำแพงตบมือ โอ้โห มาเยอะครับ integrate x กำลัง n dx ได้อะไรครับ
x ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย x
ส่วนด้วย
ส่วนด้วย n บวก1ค่ะ
โอเค หมดหรือยัง
บวก c ด้วยค่ะ
หมดหรือยัง อะไรนะครับ
บวก c ด้วยค่ะ
บวก c โอเคตบมือให้น้องส้มโอหน่อยครับโอเคมอบรางวัลให้น้องส้มโอด้วยนะครับฝากพี่ทีมงาน เป็นกระเป๋าใช่ไหมครับเป็นกระเป๋านะใส่กล่องดินสอใส่ดินสอนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับที่พี่ย้ำคำว่าบวก c คือพี่เข้าใจว่าเวลาเรา integrate อะเรามักจะไม่เขียนบวก c เพราะว่าโดยธรรมชาติถ้าบอก integrate จากจุดไหนถึงจุดไหนอะไอตัว c มันไม่ได้ใช้ เพราะสุดท้ายมันลบตัดกันไปเองแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาให้หาสมการอย่าลืมต้องมีบวก c นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งเขียนเข้าไปก่อนครับบวก c เนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะตัดกันไปเองหรือเปล่า นะครับโอเค ส่วนประโยชน์ของการ integrate ก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเคลียร์ละนะส่วนข้อสอบที่พี่แนะนำให้เรากลับไปดูนะครับ ข้อสอบเก่า กับข้อสอบเก่ง ข้อสอบเก่าเนี่ยให้ดูข้อ 80 กับข้อ 79 ข้อสอบเก่งให้ดูข้อ 42 กับ 44 นะครับ ส่วนข้อที่จะทำเป็นตัวอย่าง คือข้อ 79 ครับ ข้อ 79 เพราะฉะนั้นไปดูเลยครับคิดเลยข้อ 79 ที่กันนี้พี่ต้องถามน้องส้มโอว่าชื่ออะไรเนี่ยเพราะว่าพี่ต้องบอกพวกเราก่อนว่าคือต้องบอกพวกเราก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าพี่ไม่สนใจนะครับคือพี่เนี่ยมีนิสัยแย่อย่างหนึ่ง เป็นคน จำชื่อคนไม่เก่งแต่จะจำหน้าได้จะรู้คนนี้ใช่คนนี้คือใครจะจำได้ตลอดแต่จะจำชื่อไม่เก่ง ซึ่งเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะแต่ว่าเวลาถ้าคนไหนตั้งใจพี่ต้องท่องเลยคนนี้ชื่อนี้คนนี้ชื่อนี้คนนี้ชื่อนี้นะแล้วพี่เคยครั้งหนึ่งไงพี่พลาด ไปงานแต่งงานเพื่อน ก็ทักทายเจ้าบ่าวเป็นเพื่อนพี่ไง พี่ก็ทักเขาว่าเฮ้ยโชคดีเฮ้ยดีใจด้วยนะอย่างงี้แล้วพี่ก็บอกว่า พี่ก็หันไปหาเจ้าสาว แล้วบอกอ้าวแล้วเป็นไงบ้างอะดาว เท่านั้นแหละ เสียงก็เงียบทั้ง ข้างหน้าตรงนั้นเลยพี่ก็งง แล้วก็มีเพื่อนมาสะกิดเฮ้ย ดาวมันแฟนเก่ามันเว้ย พี่ก็ อ๋อ โอเคถ่ายรูป <laughs> รีบถ่ายรูปแล้วรีบเข้าไปพี่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนพี่เป็นยังไง <laughs> นะอันนี้เป็นข้อเสียของพี่อย่างหนึ่งนะครับก็พี่รู้ข้อเสียพี่ก็พยายามจะปรับปรุงตัวเพราะฉะนั้นอย่างกี้นี้จำชื่อได้แล้วน้องส้มโอนะครับนะอ่ะ ถ้าได้แล้วมาดูข้อ79ข้อ79ข้อ79นะครับ ปั๊บ ข้อ79ข้อนี้อ่านโจทย์เลยครับ โจทย์บอกว่า ในชีตบอกอยู่แล้วเนาะกำหนดให้ hx เท่ากับ fx gx โดยที่ความชันของเส้นสัมผัสโค้ง y เท่า fx ที่จุด xy เท่ากับ2ลบ 2x สิ่งที่ต้องทำอ่านประโยคแรกปุ๊บพี่เขียนเลยครับ เขียนอะไรพี่บอกน้องบอกพี่เขียนอะไรยังไม่เห็นได้เลยประโยคแรกบอกมาแล้วนะประโยคแรกบอกอะไรมาครับ ความชันของเส้นสัมผัสโค้ง เท่ากับ2ลบ 2x เขียนว่าความชันก็คืออนุพันธ์ก็คือ f dash x เท่ากับ2ลบ 2x นี่ไงอันแรกเลย เขียนอันแรกเลย คือโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยอย่างที่พี่บอกเราว่าไอ้ integrate อ่ะพี่ไม่สนใจพี่สนใจกระบวนการว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากโจทย์อ่ะเป็นสมการยังไง แล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่ เป้าหมายของการเรียนเลขคือตรงนี้นะครับเป้าหมายการเรียนเลขไม่ใช่ว่าน้องคำนวณบวกเลขบวกลบเลขเก่งเวลาน้องเจอปัญหาในชีวิตจริงๆในอนาคตเนี่ยปัญหามันจะเกิดซ้อนกันเยอะๆซ้ำๆๆๆประเด็นคือเหมือนใครเคยแก้เชือกอะปมเชือกที่มันผูกเยอะๆอะ ถ้าแก้โดยไม่ใช้สติเป็นไงครับ ยิ่งแก้ยิ่งรัด ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าแก้โดยใช้สติคือค่อยๆดึงทีละปมดูว่าปมไหนมาจากไหน อันนี้เหมือนกันปมแรกออกมาแล้วครับ พี่คลายปมแรกแล้ว f dash x เท่ากับ2ลบ 2x บอกต่อมาว่า และเส้นโค้ง y เท่า fx มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ 5 อันนี้คืออะไรครับ มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็แสดงว่าอะไรครับ จุดเนี้ย สมมติว่า f dash เป็นจุดสมมติว่าเป็นจุด A แล้วกัน f dash A เนี่ย จะเท่ากับ0อ้าวทำไมเท่ากับ0ครับ เพราะมันเป็นความสูงสุดสัมพัทธ์จุดสูงสุดสัมพัทธ์จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดอะ diff ตรงจุดนั้นจะมีค่าเท่ากับ0จุดนั้นคือ x เท่ากับ a เรายังไม่รู้จุดนั้นคืออะไร เราให้เป็น a จะได้ว่า f dash a เท่ากับ0แล้วก็จะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ5ก็แสดงว่า fa เท่ากับ 5 นี่คือปมที่ 2 ครับ ได้ f dash x เท่ากับ2ลบ 2x ได้ f dash a เท่ากับ0กับ fa เท่ากับ5โจทย์บอกต่อว่าให้อะไรครับ ให้ g dash 2เท่ากับ g dash 2กับ g 2เท่ากับ5อันนี้ไม่มีอะไร โอเค ให้มาก็จบ เสร็จแล้วถามว่า h dash 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยครับ ตอนนี้ เราดูจากตัวนี้เรารู้ f dash x แต่เราไม่รู้ fx เพราะเขาให้ว่า hx เท่ากับ fx คูณ gx ใช่ป่ะ เรายังไม่รู้ fx เลย แสดงว่าตัวนี้ต้องหา fx ให้ได้ หา fx ยังไงครับ diff อยู่ diff กับ integrate มันสวนทางกันทำจาก f ไป diff เนี่ยก็คือ diff ใช่ป่ะ ถ้าจะย้อนทางก็ integrate ฉะนั้น fx เนี่ยก็คือ integrate f dash x นั่นเอง ซึ่งมันจะได้ค่ามาเท่ากับอะไรครับ ก็คือ integrate 2ลบ 2x มันก็จะได้ 2x ลบ 2x กำลัง2ส่วน 2 ถ้าทำชัดๆ ก็เป็น 2x กำลัง2ส่วน 2 และ 2 นี้ตัดไป อย่าลืมบวก c ครับ ที่พี่บอก ฉะนั้นตัวนี้ได้ว่า fx จะเท่ากับ 2x ลบกับ x กำลัง2บวก c อันนี้คือ fx เห็นไหมจาก f dash x ได้ fx แล้ว บอกเราจะหาค่า c จากไหนครับ มันมีมาให้เราแล้วนี่ เขาให้มาอีกปมหนึ่งเห็นปะอีกปมหนึ่งคืออะไร อีกปมหนึ่งก็คือ f dash a เท่ากับ0กับ fa เท่ากับ5สิ่งที่เราต้องทำก่อนอันดับแรกก็คือ เราก็หาค่า a ได้หรือยังล่ะว่า a มันคือเท่าไหร่ ถ้าเขาบอก f dash a เท่ากับ0เราก็บอกถ้างั้นเราแทนค่าไปในนี้สิ แทนค่าเข้าไปในนี้สิ เนี่ย f dash a เท่ากับ0ก็คือแทน x ด้วย a ถ้าแทน x ด้วย a ก็จะได้ว่า f dash a เท่ากับ0ก็กลายเป็น0เท่ากับ2ลบ 2a คิดในใจปุ๊บได้ a เท่ากับ 1 นั่นเอง นี่คิดในใจได้เลยเนี่ย ใช่ป่ะ แทนค่าไปไง f dash a ก็f dash a คือ0 0เท่ากับ2ลบ 2a ย้ายค่าปุ๊บได้ a เท่ากับ 1 พอพี่ได้ a เท่ากับ1ทำไงต่อครับ ได้ a เท่ากับ1ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือ 1 ก็จะได้ว่า f 1คือ 5 เพราะฉะนั้นพี่ก็แทนค่าตัวนี้เลยครับ ก็จะได้ว่า f 1คือ 5 ก็จะเท่ากับแทน x ด้วย 1 ก็กลายเป็น 2 ลบกับ 1 บวก c หรือพูดง่ายคือจะได้ค่า c มาเท่ากับ 4 นั่นเอง พอพี่ได้ค่า c เท่ากับ4เนี่ย สิ่งที่พี่ได้ก็คือ พี่ก็จะได้สมการ f(x) เต็มๆละว่า f(x) จะเท่ากับ 2x ลบกับ x กำลัง2บวก 4 นั่นเอง เพราะ c คือ 4 อันนี้คือสิ่งที่หลังจากเราเอา2ปมเนี่ยคลายออกมา แล้วจัดใหม่จะได้ค่า f(x) มานะครับ นะพอเราได้ตัวนี้เสร็จโจทย์ให้มาว่า hx กับ fx gx ตัวนี้จะทำยังไง ถ้าโจทย์ให้ hx กับ fx gx สิ่งที่ต้องรู้ก็คือมันคืออะไรครับ มันคือการเอา 2 ฟังก์ชันมาคูณกัน การเอา 2 ฟังก์ชันมาคูณกันเนี่ย แล้วเราไปดูโจทย์ครับว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม h dash 2เพราะฉะนั้นการที่โจทย์ถาม h dash 2เลยต้องหา h dash x ก่อนว่า h dash x คือเท่าไหร่ แล้วแทน x ด้วย 2 เข้าไป ถูกไหมเพราะฉะนั้น h dash x เนื่องจากมันเป็นฟังก์ชันคูณ มันก็มีการ diff ผลคูณ มันจะมี diff ผลคูณกับ diff ผลหาร ถ้าท่องสั้นๆเขาเรียกว่า diff uv ก็คือ diff ผลคูณ จะได้ u diff v บวก v diff u ถ้า diff ผลหารก็คือ diff u ส่วน v จะได้ v diff u ลบ u diff v ส่วน v กำลังสอง อันนี้คือตัวที่น้องรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นผลคูณ มันเป็น u diff v ก็คือ u diff v v diff u u คืออะไร u คือ fx เหมือนมอง u คือ fx เหมือนมอง fx นี่คือ u แล้วมอง gx เป็น v เพราะฉะนั้นเหมือนกับเอา u กับ v มาคูณกัน ก็จะได้เป็นอะไรครับ u diff v ก็คือ fx diff v ก็คือ g dash x ก็คือ diff gx แล้วก็บวกกับ v diff u ก็คืออะไรครับ v diff u ก็คือ gx แล้วก็ diff u ก็คือ f dash x เห็นไหม แล้วบอกว่าแล้วหลังจากนี้ทำไงแทนค่าอย่างเดียวแล้วครับ จบแล้วเนี่ย แทนค่าอย่างเดียวแล้วครับ เพราะว่า โจทย์ถาม h dash 2ก็คือให้แทน x ด้วย 2 ก็จะได้ f 2คูณกับ g dash 2แล้วก็บวกกับ g 2แล้วก็ f dash 2แทน x ด้วย 2 อย่างเดียวเลย ตัว f 2หาได้แน่นอน เพราะเราได้สมการ fx เท่ากับ 2x ลบ x กำลัง2บวก4หาได้ g dash 2โจทย์ให้มาครับว่า g dash 2คือ 5 อันนี้ก็แทนค่าได้ g 2ก็แทนค่าได้ f dash 2โจทย์ให้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วทำได้หมดเลยครับคำตอบก็ออกเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้แทนค่าอย่างเดียว นะครับแทนค่า เพราะฉะนั้นพอแทนค่าเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ค่า h dash 2มาเท่ากับ 10 ตอบ 10 ครับ เนี่ย ข้อนี้ คิดแค่นี้นะครับนะ นะครับ ข้ออย่างเงี้ยพี่แนะนำเลยว่าควรทำนะข้ออย่างนี้ควรทำแล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ อ่ะถ้าได้แล้วจะไปในแนวที่3นะแนวที่3แนวที่3มาดูครับ พี่อาจจะมีบางแนวที่พี่อาจจะไม่ได้แสดงตัวอย่างบางข้อนะเพราะว่าด้วยเวลาจำกัดเนาะอาจจะไม่ได้ทุกข้อแต่ว่าอย่างที่พี่บอกนะครับ50ข้อเนี่ยต้องกลับไปทำนะพี่จะตั้งใจให้เราให้ได้มากสุดภายใน2ชั่วโมงครึ่งนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วมาดูแนวที่3ครับ เสร็จเรียบร้อยนะมีใครไม่เสร็จเปล่า ไม่มีโอเคมาดูแนวที่3นะครับ แนวที่3ฟังก์ชันตรีโกณบางคนบอกว่าไม่เขียนเลยเพราะว่าฉันไม่เอาแผน A จดไว้หน่อยเหอะนะเผื่อนะฟังก์ชันตรีโกณครับ จะมีเอกลักษณ์ตรีโกณ ผลบวกผลต่างของมุม มุม2เท่าผลบวกผลต่างฟังก์ชันเรื่องของอาร์คแล้วก็กฎของไซน์กับโคไซน์จริงๆแล้วฟังก์ชันตรีโกณเป็นบทที่สูตรเยอะที่สุด เยอะมาก แต่อย่างน้อยสุดนะครับถ้าจะลืม ห้ามลืมพวกนี้ เพราะพวกนี้มีโอกาสออกนะครับนะ มาดูทีละอันครับ เอกลักษณ์ตรีโกณพี่ไม่พูดอ่ะพี่ว่าเราได้อยู่แล้วเอกลักษณ์ตรีโกณมันสบายๆของพวกเรานะครับมาดูอันที่ อย่างเช่นผลบวกผลต่างของมุมคืออะไร ผลบวกผลต่างของมุมก็คือ เป็นการเอาเหมือนกับสมมติเป็นฟังก์ชันไซน์เงี้ยสมมติเป็นไซน์ a บวก b อันนี้ง่ายสุดละ ก็จะได้ไซน์ a cos b บวกกับ cos a sin b แล้วก็จะมี sin a ลบ b cos a บวก b cos a ลบ b ตรงนั้น ก็ไปท่องมานะครับไปท่องมา ถ้าลืมก็ดูในชีตพี่มีให้เราหมดแล้วนะครับอันนี้คือคำว่าผลบวกผลต่างของมุมนะถ้าลบก็เติมลบเข้าไปปั๊บอันนี้ก็กลายเป็นลบเลยปั๊บ โอเคไหม มุม2เท่าครับ มุม2เท่าคืออะไร มาดูนะ มุม2เท่านะครับ มุม2เท่าก็คือ ตัวที่ต้องนั่นเลยคือไซน์2เซตาหรือไซน์ 2a ก็ได้อ่ะ จะเท่ากับ2ไซน์ a cos a อันนี้ตัวที่ใช้บ่อยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ cos 2a ครับ cos 2a ก็คือ cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a หรือ2 cos กำลัง 2a ลบ1หรือ1ลบ2 sin กำลัง 2a จริงๆแล้วถ้าเราดูนะที่พี่จดให้เราเนี่ยพี่เอา cos กำลัง 2a cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a ขึ้นมาก่อนสำหรับ cos 2a เนี่ยเพื่อที่จะให้จุดตั้งต้นว่ามันต้องขึ้นต้นด้วย cos แล้วตัวด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนจาก cos กำลัง 2a เป็น2 cos กำลัง 2a แล้วก็ลบ1ถ้าเป็นเอา sin ก็เป็น1ลบด้วย2 sin กำลัง 2a นะครับ นะนี่คือมุม2เท่านะแล้วจริงแล้วเขียนกำกับไว้ด้านข้างเลยว่าสามารถทำตัวนี้ ให้กลายเป็น มุมครึ่งเท่าได้ด้วย นะครับ ตัว 2a นี่นะมันก็สามารถทำเป็น ใช้สลับการเปลี่ยนเป็นมุมครึ่งเท่า 2a ครึ่งเท่ามันต่อเนื่องกันนะครับนะ ถัดมาผลบวกผลต่างฟังก์ชัน ผลบวกผลต่างฟังก์ชันคืออะไรพี่ขอเขียนข้างล่างนี้เนาะที่มันไม่พอนะครับผลบวกผลต่างฟังก์ชันก็คือ อย่างเช่นเอา sin a บวก sin b แล้วแต่เลยนะบางคนมีวิธีการท่องตัวเองอยู่แล้วนะครับพี่คงไม่มาปรับเปลี่ยนตอนนี้เพราะว่า10วันนี้ไม่ทันนะครับให้เราจับที่เราคุ้นเคยนะอย่าง sin a บวก sin b ก็คือ sin บวก sin คือ2 sin cos ก็จะได้ เท่ากับ2 sin cos พี่จับหลักนี้นะ sin บวก sin ได้2 sin cos sin ลบ sin ได้2 cos sin cos บวก cos ได้2 cos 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 ลบ cos ได้ลบ2 sin sin นะเพราะฉะนั้นถ้า sin บวก sin ได้2 sin cos พี่ก็แค่ใส่วงเล็บเข้าไปครับ แล้วก็ต้องเอาบวกก่อน แล้วก็ลบแล้วจับหลักง่ายว่าบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวหาร2หรือไม่หาร2ก็ดูว่าถ้าจัดจากซ้ายไปขวาก็คือตัวนี้เราจัดมีเลข2ก็ต้องหาร2ถ้าจัดจากผลคูณกลายเป็นผลบวกเงี้ย จะเห็นว่าตอนผลคูณมันเป็น2 sin a cos b พอเป็นผลบวกเนี่ยมันเลยไม่ต้องไปหาร2เพราะว่าไม่มีเลข2อยู่ด้านหน้าเนี่ยพี่จับหลักแค่นี้เองนะครับนะส่วนอื่นก็ไปท่องกันนะถ้าเป็น cos เป็น sin ก็ว่าไปส่วนตัว arc รู้อยู่แล้ว arc sin arc cos arc tan นะครับตัวที่อยากให้จดเพิ่มก็คือตัวกฎของ sin ครับตัวนี้ มันก็คือ a sin a ส่วน a นะครับ sin a ส่วน a เท่ากับ sin b ส่วน b เท่ากับ sin c ส่วน c อันนี้คือกฎของ sin ถ้ากฎของ cosine หรือกฎของ cos พี่เอาแค่ตัวเดียวพอนะครับก็คือ a กำลังสองจะเท่ากับ b กำลังสอง บวก c กำลังสองคิดง่ายๆเหมือนพีทาโกรัสเลยใช่ป่ะอะไรกำลังสองด้านที่เหลือบวกกันเท่ากับอีกหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่พีทาโกรัสเพราะมันเป็นกฎของโคไซน์ใช่ป่ะก็เพิ่มลบ2 bc แล้วก็ cos a จับง่ายๆครับว่า a กับ a เนี่ยมันคือ มุมตรงข้ามกัน นะถ้าเป็น cos a ก็อันนี้ก็เป็น a กำลังสองถ้านี้เป็น cos b อันนี้ก็เป็น b กำลังสองส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวที่เหลือนะครับอันนี้คือกฎของโคไซน์นะอันนี้หลักๆนะครับที่ต้องรู้เลยนะของฟังก์ชันตรีโกณนะครับส่วนตัวที่แนะนำให้กลับไปดูนะครับ มีข้อสอบเก่า ข้อสอบเก่าก็คือจะมีข้อ 39 ข้อ 37 38 แล้วก็ 43 ส่วนข้อสอบเก่ง จะมีข้อ 7 กับข้อ 32 อันนี้ตัวที่แนะนำเลย นะครับ ให้กลับไปดูนี้ 5 ข้อนี้ 6 ข้อนะครับ 6 ข้อ อันนี้พี่ขอ ไม่แสดงตัวอย่างนะเพราะพี่เชื่อว่าน้องหลายคนน่าจะบอกว่าฟังก์ชันตรีโกณขอเวฟแล้วกันเนาะไปดูบทที่ง่ายกว่านะครับ นะแต่ว่าข้อเหล่านี้แนะนำนะคนไหนที่คิดว่าสามารถทำได้ก็ให้ไปดูนะครับ ถัดมา คือตอนนี้โจทย์ของพี่เนี่ยพี่กำลังคิดว่าทำไงให้เราสามารถทำข้อสอบ PAT หนึ่งให้ได้มากที่สุด จริงๆแล้วข้อสอบ PAT หนึ่งต้องบอกว่ามันมีทั้งข้อง่ายและข้อยาก คะแนนมันเท่ากัน โดยเฉลี่ยมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเลือกข้อดีๆนะอย่างฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยถ้ามันยากมากผ่านไปเถอะ นะยอมตัดไปนะครับ มาดูถัดมาครับก็คือ สถิติมาดูสถิติ ถัดมาคือสถิติ สถิตินี่บอกให้ว่ามันคือบทหวานหมูของพวกเราเลย นะแต่ก็เป็นบทที่ขมขื่นกับน้องหลายคนเพราะว่าชอบบวกลบเลขผิด เจอบ่อยมาก2 คูณ 5ได้7เฮ้ยทำเป็นเล่นนะจริง2 บวก 5ได้10พูดบวกแต่คิดคูณพูดคูณแต่คิดบวกนะระวังนะครับตรงนี้นะ ระวังเรื่องคิดเลขผิดนะครับสถิติหลักๆเนี่ยก็คือมันจะมี2ส่วนหลักๆก็คือค่ากลาง ค่ากลางที่ออกก็คือจะมีค่าเฉลี่ยกับมัธยฐาน นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเราน่าจะไปดูได้จะมีค่าเฉลี่ยรวมหรืออะไรก็ว่าไปมัธยฐานก็รู้แล้วอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้พี่ไม่ต้องจดอะไรมากเราจดแค่นี้พอส่วน SD ก็รู้จักก็คือค่าการกระจายข้อมูลนะครับตัวที่เน้นเนี่ยคือเพิ่มขึ้นมาคือค่าของ Z หรือค่ามาตรฐาน Z คำถามครับ ค่ามาตรฐาน Z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยกมือเลยครับ คนไหนได้ยกมือเลยครับ พี่ทีมงานครับ พี่ทีมงาน ยกมือมีน้องยกมือแล้ว พี่ทีมงานไหนเอ่ย ค่าของ Z ครับ Z I เท่ากับเท่าไหร่ บอกชื่อเลยนะครับพี่จะได้จำชื่อน้องได้ด้วย น้องอะไรคะ
ชื่อจอยค่ะ
น้องกอย
จอย
ดอยเหรอคะจอยอ๋อจอย
ค่ะ
ว้าโทษทีนี่เห็นไหมนี่เป็นข้อเสียพี่อันหนึ่งฟังยังฟังไม่ชัดเลยน้องจอยโอเคน้องจอยเรียนที่ไหนคะ
อยู่ช่องฟ้าซินเซิงค่ะ
ช่องฟ้า
ค่ะ
อะไรนะ
ซินเซิง
เอาละ พี่ไม่กล้าพูดเพราะมันเป็นศัพท์พื้นเมืองใช่ปะ
เป็นภาษาจีนค่ะ
อ๋อภาษาจีนอ๋อเราไป <laughs> โอเคอ่ะ ZI เท่าไหร่ครับ
xi ลบ x bar ส่วน s ค่ะ